ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้ก็เป็นข่าวประชาสัมพันธ์จากศูนย์การทหารม้านะครับเขาเปิดรับสมัครสอบเข้ารับราชการ หนึ่งร้อยแปดสิบ อัตรานะครับโดยในรายละเอียดเนี่ยนะครับวันนี้เขาเปิดรับสมัครทหารกองหนุนบรรจุเข้ารับราชการเป็นนายทหารประทวนของหน่วยในส่วนกำลังรบและส่วนสนับสนุนการรบเหล่าทหารม้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับประเภทของผู้สมัครนะครับ หนึ่ง โควต้าทั่วไปเหล่าทหารม้า เป็นทหารกองหนุนชั้นที่หนึ่งที่เคยรับราชการเป็นทหารกองประจำการในเหล่าทหารม้าอย่างน้อยหนึ่งปีหรือเป็นทหารกองประจำการที่รับราชการในเหล่าทหารม้ามาแล้วอย่างน้อยหนึ่งปีและจะครบกำหนดปลดเป็นทหารกองหนุนชั้นที่หนึ่งใน สามสิบ เมษายน หกสี่ โดยมีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีและต้องสมัครในเหล่าทหารม้าเท่านั้นนะครับ สอง โควต้าทหารกองประจำการที่เลื่อนปลดไม่จำกัดเหล่าเป็นทหารกองประจำการในสังกัดกองทัพบกไม่จำกัดเหล่าที่สมัครใจขอเลื่อนกำหนดการปลดจากกองประจำการประจำปี หกสาม ซึ่งจะครบกำหนดปลดเป็นทหารกองหนุนชั้นที่หนึ่งใน สามสิบ เมษายน หกสี่ ไม่จำกัดอายุนะครับคุณสมบัติผู้สมัครสอบเนี่ยโควต้าทั่วไปสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับมัธยมศึกษาตอนปลายหรือเทียบเท่าโควต้าทหารกองประจำการที่เลื่อนปลดสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับมัธยมศึกษาตอนต้นมีสัญชาติไทยบิดามารดามีสัญชาติไทยโดยกำเนิดนะครับการรับสมัครสอบเนี่ยรับสมัครสอบด้วยตนเองเท่านั้นตั้งแต่วันที่ สองถึงแปด มีนาคม หกสี่ ไม่เว้นวันหยุดราชการณอาคารรับรองผู้บังคับบัญชาศูนย์การทหารม้าค่ายอดิศรอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ